เติมพลังหน่อย อะไรนะ
อันที่หมดแล้วนะ
นี่คือหมดแล้วเหรอ แนนแย่งน้องหรือเปล่า
ไม่ได้หยิบ
แนนใช้พลังงานเยอะตอนนี้เหนื่อยมากใช่ไหม อะไรนะ
งดออกเสียงค่ะ
เติมพลังหน่อย อุ๊ย อันนี้เบียร์ใช่ไหม
เบียร์ค่ะ
อ๋อ พี่จะได้ บอบอวันนี้ทำแต้มจึ้งหลายแต้มนะ
ค่ะ
กินเยอะๆ
ดูอันนี้
เติมพลังเติมพลัง วันนี้มาใหม่ นี่
มีกุ้งเสียบ ฮะ
อยู่ฟ้ามือเสิร์ฟของเรา
เธอมือเสิร์ฟเหรอเบลโค้กมาสิ อุ้ยเบลเอสมาสิ
เอาเอส นี่ลูกนี้แฟนคลับเยอะมาก
ใช่เลยค่ะวันนี้ง่วงเวอร์
อะไรนะ
ง่วงเวอร์
ทำไม
คือหนูง่วงเลย เหนื่อยมากเลยพลังเยอะมากเขาเตะมา
อ๋อเขาไม่ได้ตีนะเขาเตะแต่กาบี้ตีหนักจริง แต่เขามีกาบี้เรามีบอบอ ตีมาตีกลับหยอดมาหยอดกลับใส่กันสุด
เขาตบตีใส่หน้าหนู
เหมือนเตะ คือพี่อยู่ข้างบนพี่แบบโอ้ยดังมาก
ใจหนูตกอยู่ตะตุ่ม
จริงเหรอ
เขาตีเกือบใส่หน้าหนูแล้วหนูยกมือกัน แล้วหนูก็ยืนช็อกไปเลยอ่ะ
นี่ครั้งแรกป้าหนูเจอบราซิลครั้งแรกใช่ไหม
ใช่
เนี่ยเก่งมาก นี่เขาเจอมาบ่อยแล้ว
เนื้อข้างหลังคือเนื้ออะไร
เธอเป็นยังไงบ้างเติมพลังหน่อยเธอขุดมาเยอะ
อะไรนะจ๊ะ
เธอขุดมาเยอะ แต่กาบี้ตบแรงมากอ่ะอยู่ชั้น3ได้ยินเสียงอ่ะ
เสียงดังตุ๊บเลยใช่ไหม
คือแบบโอ้โห
ง้างแค่ง้างก็ใจสั่นแล้ว
แค่ <laughs> ทำไมเขาตบแรงได้ขนาดนั้นเนาะ
แรงมากเขาแข็งแรง
จีนเขาสูงนะแต่วันนี้หนักนะ
พอกัน
อันนี้เติมพลังการ
แข็งแรงกว่า
น้องเพียวเติมพลังหน่อย
อันนี้หมูเนื้ออันนี้เนื้อแน่เลยสองอันนี้หมู
เนื้อเหรอ
อันนี้หมู
หมู
หมดเลย
หมดเลยป่ะคะ
ทั้งสองใช้พลังงานเยอะ
หมู
อุ้ย
หมูเอาไหน เอาไหน เส้นไหนหมูไหน